ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากๆครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Today Show และนี่คือช่วง Talk Show Talk Show ของผมในวันนี้ผมถือว่าเป็นเกียรติส่วนตัวด้วย แล้วก็เป็นความชอบส่วนตัว แล้วก็เชื่อว่าท่านผู้ชมก็ชอบแบบเดียวกับผม เพราะว่า Talk Show ของผมในวันนี้แกงส้มมารายการผม แกงส้มเดอะสตาร์มารายการผม คนคนหนึ่งซึ่ง ซึ่งใช้ชีวิต สร้างชีวิตของตัวเองขึ้นมา ตามแนวคิดตามแนวซึ่งมันค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปมาแล้ว แต่มันมั่นคงมาก ยังหนุ่มอยู่เลยนะฮะ แต่ว่าสามารถทำชีวิตที่มั่นคงแบบนั้นได้ มันต้องมีแบบอย่าง มันต้องมีอะไรหลาย ๆ อย่าง ต้องมีแรงบันดาลใจหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่าง แต่วันนี้ที่ภูมิใจมาก ๆ เพราะแกงส้มไม่ได้มาคนเดียว แกงส้มมากับคุณพ่อครับ คุณพ่อคือคุณสุรศักดิ์ จริง ๆ แล้วคุณสุรศักดิ์เนี่ยเป็นคนคนหนึ่งซึ่งผมคิดว่าเป็นแบบอย่าง เป็นแบบอย่างของคนได้เลย เป็นแบบอย่างของความเป็นพ่อ การแบบอย่างของการเป็นสามี การแบบอย่างของคนที่รู้จักหน้าที่ของตัวเอง เขาทำหลายสิ่งหลายอย่าง ซึ่งสำหรับผมเอง เวลาถ้าผมอยู่ใกล้ๆผมจะมีความรู้สึกว่าผมจะภูมิใจในคนคนนี้ ภูมิใจในวิธีคิด ภูมิใจในสิ่งต่างๆ แล้ววันนี้ทั้งคู่ให้เกียรติกับรายการผม ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณแกงส้ม คุณธนทัศน์ชัยอัดและคุณสุรศักดิ์ชัยอัดครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สายสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีครับสวัสดีแกงส้มนั่งลูกนั่งเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ย
ดีใจดีใจจริงๆเออ
ขอบคุณครับ <laughs> ดีใจเช่นกันครับ
เห็นแกงส้มไม่ดีใจเท่าเห็นเธอนะ เห็นเธอดีใจกว่าจริงๆจริงๆจริงๆแกงส้มรู้รู้หรือเปล่าว่าคนคนหนึ่งที่ในยุคโบราณนะต้องเรียกอย่างนั้น
จริงจริง
เพราะว่า
ยุคโบราณ
อา
โบราณครับ
นี่
ท่านลุงก็เป็นอย่างนั้นเนี่ยเพราะ
โบราณ
ครับ
เรียกอาไม่ได้ต้องเป็นลุง
เออ
ในยุคโบราณที่เราจะสร้างตัวของเราขึ้นมา เราจะทำอะไรที่มันตามฝันกันนะยากมาก
ยาก
ยาก
ยากมาก
ยากจริงๆครับ
ยากครับ
ยากมากๆ และคุณพ่อเนี่ยเวลาวางตัวหรือคิดตัวไม่ได้คิดว่าฉันจะเข้าวงการเพื่อเป็นพระเอกด้วยนะ ไม่ได้คิดนะครับ ถูกไหมถูก
ถูก
จริงไหมสุรศักดิ์ไม่ได้คิดคิดว่าฉันต้องเข้าวงการนี้ท่านอย่างนี้ทำไมอยากเข้า
จริงครับ จริงครับ
อืม
อยากเป็นนักแสดง
เพราะอะไรอยากรู้
เพราะว่าผมเนี่ยชอบเขียนโปสเตอร์หนัง
อ่า
อืม
แล้วก็ประทับใจเรื่องเรื่องมิตรเพชรลามากเมื่อก่อน
<laughs> ก็จะคิดดูในสมัยมิตรเพชรราเออ
เออพี่เพชรลา
สมบัติเมธานี
เออสมบัติ
เออ
ไอดอลผม
เออ เออ
คืออาเปียกโปสเตอร์ที่จะเขียนโปสเตอร์ได้สวยมาก
ใช่ใช่ใช่
แล้วผมชอบวาดรูปมากวันไหนที่โรงหนังฉายหนังเรื่องไหนมีโปสเตอร์คัตเอาท์ขึ้นหน้าโรงหนัง หน้าบ้านเราก็มี
นี
อื่
เขาจะเขียนตามเลยฮะ
ม เขียนเองเลย
เขียนตามเลย แล้วผมโชคดีที่ว่าคุณพ่อเนี่ยสนับสนุน
<laughs>
ตอนตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับตอนที่คุณพ่อสนับสนุน
สโล ตอนนั้นอายุสิบขวบครับ
ท่านผู้ชมคิดดูนะฮะนี่มันย้อนเวลาไปนานมากเพราะปัจจุบันนี้คุณสุรศักดิ์อายุหกสิบเจ็ดแล้วนะฮะ
ครับ
หกสิบเจ็ดปีแล้วแต่ว่าแสดงว่าเมื่อห้าสิบเจ็ดปีที่แล้วมีผู้ชายอีกคนหนึ่ง
อืม
ผู้ชายต้นแบบอีกคนหนึ่งสนับสนุนลูกชายคนนี้
ครับ
โดยการทำอย่างนั้นให้
ใช่
เท่มากอะ
คือคุณพ่อคุณพ่อนี่แบบลูกชอบอะไรจะชอบด้วยจะสนับสนุนด้วย
อ๋อ
แล้วผมก็
มันติดมาถึงคุณไหมเนี่ยไอ้ความไอ้ความรู้สึกเนี้ยลูกชอบอะถึง
ถึงครับ ถึงเลยครับ
ถึงจริงครับถึงจริงถูกต้องครับเขาบอกว่าคุณพ่อเนี่ยเหมือนโต
ใช่ไหมใช่อ่ะ เออ
คือผมโตมาเนี่ยคุณพ่อจะเหมือนเป็นเพื่อนผมเลย
เออ
ผมเนี่ยชอบเล่นดนตรีถูกไหมผมเรียนดนตรีมาคือโดนให้เรียนดนตรีตั้งแต่เด็กจนกลายเป็นความชอบของเรา
เออ
ผมแต่งเพลงผมอะไรผมนั่งอยู่ห้องทำงานเดียวกับคุณพ่อนะ
เออเออ
คุณพ่อก็นั่งทำ artwork ไปใช่ไหม
เออ
ผมก็มีมุมดนตรีของผมผมก็อัดเสียงของผมทำเสร็จผมก็ถามพ่อคือคอมเมนต์กันอะ
เออ
ชอบไหมดีไหม
เออ
โอเคยังอะไรเงี้ยครับใช่
เออ เธอเป็นครอบครัวที่ดูน่ารักมากอ่ะ
<laughs>
คือผมพยายามจะเลี้ยงเลี้ยงลูกๆให้เหมือนกับที่พ่อผมเลี้ยงผม
อ่า
อืม
คือเลี้ยงให้เป็นเพื่อนกัน
ครับเพราะฉะนั้นสุรศักดิ์ต้องยอมรับและบอกท่านผู้ชมได้ด้วยเหมือนกันเลยใช่ไหมว่าต้นแบบนี้สำคัญมาก
ได้แล้วผมคิดว่าเอาไปใช้เถอะ
อืม
รับรองคุณจะสมหวัง
ดีจังคือถ้าเราอยากให้ลูกเราเป็นอย่างไรเราต้องสร้างต้นแบบอย่างนั้น
ถูกต้องครับ
เราอารมณ์เย็นเรามีเหตุผลเรามีความสุข
ใช่ แล้ว
พ่อเป็นคนอย่างนั้นไหม
พ่อเป็นคนแบบแบบนี้เลยครับคือเอางี้ผมจะบอกเลยนะ ที่บ้านผมเนี่ยคนที่ดุมากๆจะเป็นคุณแม่
โอ้โห
เออคุณแม่เนี่ยจะดุคือรู้เลยว่าโอ้ถ้าทำอะไรผิดเนี่ยเราโดนแล้วคุณแม่แต่คุณพ่อเนี่ยเขาจะมีความแบบว่า
เออ
อยู่เป็นเพื่อนเรามากกว่าแต่ถ้าวันไหนแบบเขาดุเนี่ยเราจะกลัวมากกว่ากลัวแม่อีกเพราะเขานานๆทีเขาจะดุแล้วมันจะเป็นดุแบบด้วยเหตุผลแบบคือถ้ามันไม่ได้จริงๆของคุณพ่อเนี่ยคือเรื่องใหญ่
เออ ใช่ ใช่ พ่อเธอเป็นลูกผู้ชายไหมสำหรับเธอ
โอ้โหลูกผู้ชายสุดๆเพราะว่าเขาแบบ
นั่นไง โอ้
เขาผ่านคือเขาอ่ะเขาผ่านอะไรมาเยอะมากๆแล้วผมชอบที่เขาเขาจะชอบแชร์ให้เราอ่ะเขาจะเล่าว่าเฮ้ยแต่ก่อนนะมันเป็นอย่างนี้นะมันเป็นอย่างนั้นนะแล้วเขาเขาสามารถเล่าเรื่องชีวิตให้เด็กคนหนึ่งฟังแล้วมันกลายเหมือนเป็น
อืม อ่า เออ
นิทานสนุกๆเรื่องหนึ่งอ่ะแล้วมันแล้วมัน
เฮ้ยตาย
inspire เราได้ด้วยมันไม่ใช่แค่เล่านะหูพ่อลำบากแบบนี้คือไม่ได้เล่าให้เรารู้สึกสงสารเขาอะแต่เขาเล่าให้มันรู้สึกว่าชีวิตเขาอะสนุกนะ
อ๋อ แต่คุณรู้ใช่ไหมว่าชีวิตเขาลำบาก
รู้ครับรู้ครับ
รู้ว่าเขาสู้ใช่ไหม
รู้ครับ
คือคุณแม่ ทำอาหารขายที่ตลาด ทำแกงไปขาย ตลาดมันจะมีแบบนั่งร้านแล้วก็ต้องเข็นรถเข็นเป็นหม้อ
อ๋อ คุณแม่นี่คือคุณแม่ของของของคุณสุรศักดิ์อ่า
ๆใช่ครับ
คุณย่าครับใช่
คุณย่าอ่าอ่าอ่า
คุณย่า ก็จะทำเป็นหม้อๆแล้วก็ไปตั้งขาย
อืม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 
แล้วผมก็ต้องโดนไปนั่งขายด้วยตอนสมัยเด็ก
อ่า นี่เป็นเหตุผลหรือเปล่าพอมีลูกมาให้ชื่อแกงส้มเลยเนี่ย
ๆมีส่วนเพราะ
ใช่
พี่ส่วนนะ
ว่า โดนบังคับให้ช่วยทำอาหาร
อ่า
เนี่ยคุณพ่อทำอาหารเก่งมาก
ผมยังเคยโดนเตะตกบันได
จริงเปล่าทำไมอ่ะ
ก็ไม่มีใครช่วยแล้วเขาเรียกมาตอนตี ตีสี่กว่า
<laughs> เหรอ
ใช่เพราะมันต้องไปขายตลาดเช้าอะเนาะ
เออ
ตื่น
มันต้องตื่น
มา
ไม่
มา
ช่วยแม่ยกเนี่ย
ตื่น
<laughs>
ไม่ทันใจ
เออ
หัวตุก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 
ตกก็ได้
หัวผมยุบถุงกันดีแล้วเนี่ยยังยุบอยู่เลยตรงนี้
เออ
พอคำหัวแม่สลิดจ๋าอ่
เอ
อ๋อ
า
อ
เนี่ยครับแต่เราได้ซึมซับเรื่องอาหารมาได้เกือบทุกอย่างเลยอาหารไทยผมทำได้หมด
เออ ใช่
อืม
แต่งงานแล้วมีบุตรสามคนเลย
ครับ ครับ
อืม
คนโตชื่อ
ข้าวสวย
ข้าวสวยคนที่สอง
แกงส้ม
คนที่สาม
อืม
ขนมจีน
เออ
ดูดิเออหมดเลย
แต่ชื่อนี่ตั้งไว้ก่อนนะ
อ่าอ่า
ไอ้สองคนนี้ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ แต่ตอนนั้นมีข้าวสวยแล้ว
อ่ะ
อยู่ในท้องรู้แล้วผู้หญิงข้าวสวย
ให้ข้าวสวย
ครับ
อืม
แต่คนนี้จะเป็นผู้ชายผู้หญิงชื่อแกงส้ม
แกงส้มแน่นอน
ชื่อนี้เลย
แล้วรู้สึกไงกับชื่อแกงส้มความเป็นผู้ชาย
เอาจริงๆนะ
เออ
ตอนที่ผมเกิดมาแล้วผมรู้ว่าพอผมเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยการที่เราชื่อแกงส้มเนี่ยมันแปลกนะ
เออ
คือตอนที่ผมเข้าโรงเรียน
เออ
โรงเรียนประมาณคือตอนประถมอะตอนเด็กๆอะเพื่อนๆอะเขาก็ไม่รู้สึกแปลกหรอกเพราะว่าเด็กๆมันไม่รู้หรอกนะว่า
ไม่รู้จักแกงส้มไง
แต่พอสัก ปห้าปหกเริ่มจะเข้าวัยรุ่นอะ
เออ เฮ้ย
คนจะเริ่มแบบแกงส้มเหรอชื่อแกงส้มจริงป่ะเนี่ยคือคนชอบคิดว่าอำชอบคิดว่าแกล้งเล่น
<laughs> อ่า
แล้วแล้วก็จะมีแรกๆก็จะมีคนล้อเฮ้ยชื่อแกงส้มอะไรเงี้ยแต่ว่ามันแปลกที่ว่าผมอะไม่เคยรู้สึกน้อยใจเลยนะ
เออ
ว่าแบบทำไมเราถึงชื่อแปลกผมกลับรู้สึกว่าเฮ้ยผมชอบนะผมชอบแบบความยูนิคเนี้ยความที่รู้สึกว่าทุกคนน่ะ ถามชื่อผมครั้งเดียวเขาจำผมได้ทันทีเลย
ว่าแกงส้ม
เออว่าแล้วเราชื่อแกงส้ม
คุณดีใจไหมที่มีพ่อแบบนี้เพราะพ่อเคยถามคุณครั้งหนึ่งตอนที่คุณเริ่มเข้าวงการว่าถ้าอายชื่อนี้เปลี่ยนชื่อนะลูก
ครับ
ใช่เ
<laughs> ใช่
ใช่ไหมใช่ไหมอาสุรศักดิ์เล่าตรงนี้ดิ
ป็นห่วง พอมันวัยรุ่นไง
เออ
เดี๋ยวเพื่อนไปแล้วอะไรวะไอ้ส้มเอ้ย
เออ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 
เออเออเออ
ตุ๊ดแต๋วเปล่าเนี่ย
เออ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 
เออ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 
บอกแกงเปลี่ยนได้เลยไม่ต้องห่วงเลยนะ
ไม่ต้องห่วงเออ
<laughs>
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวเสียใจเลยด้วย
เออ
อืม
แต่ผมไม่เปลี่ยนครับผม
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนครับจริงๆผมชอบนะผมชอบ
ความเป็นความเป็นตัวของตัวเองมันดีตรงนี้แหละครับ
ครับ
คือความจริงเราเป็นเราไม่ได้สำคัญอะไรเลยเมื่อกี้เราคุยตั้งแต่ต้นรายการแต่ว่าไอ้ความชอบที่อยากจะเป็นดาราเนี่ยได้เป็นดาราจริงๆมันอายุเท่าไหร่แล้ว
เข้ามาเพราะช่างอายุสิบห้าได้เล่นตอนอายุสิบเจ็ดหนังเรื่องคู่รักเพื่อนอ่ะอยู่ศิลปากรบอกว่าเฮ้ย เห็น เห็นมึงอ่ะอยากจะเป็นดาราไปเป็นตัวประกอบไหมบอกเอ้า อ่าเรื่องอะไรคู่รัก
อ่า
นวรัตน์แล้วเราชอบนวรัตน์ยุคจรัญมาก
โอ้โห
<laughs> กรี๊ดกรี๊ด
คือแบบ
กรีดอยู่กรีด
กรี๊ดกรี๊ดอยู่
ได้เจอแล้วกับ
พ่อเธอเป็นคนมีสีสันจริงๆนะเฮ้ย
กับพี่กับพี่เอ๋ไพโรจน์
เออ
คู่กัน ไปถึง ตัวประกอบสามคนไปก่อนเลยครับสุรศักดิ์นำไปก่อนเลยจะไปติด
เออเออ
เออ
พระเอกนางเอก
เออ
<laughs>
เออ
กล้องจะได้เห็นไง
เออ แล้วก็ตั้งแต่นั้นมาก็อยู่ในวงการมาเรื่อยๆจนมาถึงปัจจุบันนะครับ
เออ ใช่ ผมไม่ทิ้งฝันไง
อืม
พอมีมีตัวประกอบไปไม่ต้องพูดกันเงินทองเท่าไหร่ไม่ต้องพูด
เมียว่าไงบ้าง
ผมบอกเขาก่อนเลยตอนที่
อ๋อบอกก่อน
บอกต้องบอกไว้ก่อนเลยว่านี่คือ passion
บอกก่อนเลยบอก ถ้าคุณแต่งงานกับผม
เออ
ผมเล่นละครเล่นหนังเมื่อไหร่ คุณจะมางอแงไม่ได้นะ
เอ
นี่
อนี่เป็นไง
นี่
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 เอ้า ก็มันเป็นชีวิตเราอ่ะ
อ่าความ
เออเป็น passion
ใช่ไหม
ชอบ
เมื่อกี้คุณพูดถูกเลยเป็น passion ของฉัน
มันเป็น passion เขา
ครับ
เขาเขาส่งเสริมไหมครับหรือเขาเฉยๆหรือเขาขำ
ส่งเสริม
โอ้ดีจัง
แล้วเมื่อก่อนไม่ไม่มีเสื้อผ้าให้นะ
เออ
ต้องเอาไปเอง
คุณต้องเตรียมเสื้อผ้าไปเองนะ
เออเออเออ
คุณภรรยาก็จะรีบกีบโงกลับเข้าไปกองถ่ายแหมกีบมึงโง่กว่าพระเอกอีกนะเสื้อผ้ามึงอะ
โอ้ <laughs> นี่นี่นี่เป็นเป็นบางส่วนของชีวิตเขาเท่านั้นเองนะแต่ว่าท่านเห็นอยู่ตรงนี้ผู้ชายที่นั่งอยู่นี้คือคุณสุรศักดิ์ชัยอาจซึ่งอายุหกสิบเจ็ดปีแล้วดูแลตัวเองยังไงได้แข็งแรงได้อะไรแบบนี้เดี๋ยวสักครู่หนึ่งมาพบกับคำตอบตรงนี้สักครู่เดียวครับ กลับมาสู่รายการเราอีกครั้งแล้วนะครับ นี่คือ Today Show และนี่คือช่วง Talk Show นะครับ ผมมีแขกรับเชิญพิเศษท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งสำหรับผมเองผมค่อนข้างจะภาคภูมิใจในคนคนนี้อีกคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ ตอนนี้มีตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาการแพทย์แผนไทยไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณพิษณุแดงประเสริฐครับ
ครับสวัสดีครับคุณอาสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีนะลูก
ครับดีครับผมขอบคุณมากครับ
สบายดีโอ้โหนี่มันตำแหน่งมันขึ้นเมื่อวานนี้เองไม่ใช่เหรอลูก
ครับก็เป็นผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาแพทย์แผนไทยสุภาพโอสถครับ
อย่างกรณีอย่างของคุณสุรศักดิ์เนี่ย
ครับ
ต้องถามเลยจริงๆแล้วเขาต้องดูแลอะไรยังไงบ้าง
คือผมเล่าความแปลกใจก่อนละกันนะครับเพราะว่าผมอยู่ในวงการเรื่องสุขภาพ
เออ ใช่
คนอายุหกสิบขึ้นไปเนี่ยการที่จะ enjoy ชีวิตอย่างเงี้ยอย่างคุณอาเนี่ยกับอีกภาพหนึ่งที่เป็นผู้ป่วยเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยนะครับ
ต่างกันมาก
ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพจิตครอบครัวการใช้ชีวิตการเป็นขออนุญาตเรียกว่าเป็นภาระทางสังคมจะเป็นคนละแบบนะครับคืออย่างอย่างแรกเนี่ยของคุณอาเนี่ยเรื่องจิตใจนะครับเรื่องการใช้ชีวิตนะครับดีครอบครัวมีความสุขมีเป้าหมายการใช้ชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาก็เลยอยากจะปรับตัวการดูแลสุขภาพการออกกำลังกายการเลือกของดีๆทานตามมานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เริ่มต้นก็คือเป้าหมายของชีวิต
อืม อืม
นะครับที่ผมจะบอกว่าเสมอว่าอยากอยากอยู่นานอยากอยู่อายุเท่าไหร่เนี่ยอยู่ที่เป้าหมายชีวิตนะครับแล้วที่เหลือมันจะตามมาครับ
ครับ อืมเพราะฉะนั้นเป้าหมายชีวิตจึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตเขาเลยที่ช่วยได้จริงวิ่งครับท่านผู้ชมเชื่อไม่เชื่อคุณสุรศักดิ์ชัยอาจจะนักวิ่งนะครับคือวิ่งออกกำลังกายใช่ไหม
ครับเคยมีปัญหาตอนที่อายุสามสิบกว่าแล้วมันปวดหัวมากพี่ต่อย
อ๋อ อ๋อ
ปวดหัวจนกระทั่งแบบไม่ได้แล้วต้องทำอะไรสักอย่างก็ไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะแบบกึ่งกึ่งวิ่งวิ่งแบบเบื่อเบื่อก็ไปเจอแปะคนแปะบอกอ๋ออ้วเคยปวดจนกระทั่งเอาขาโต๊ะในหนีบหัวอ้วเลยนะ
อืม อ๋อเหรอ
หรือไปทำอย่างนี้หรือวิ่งไปเลยติดต่อกันหนึ่งเดือน
อ๋อ
ผมก็วิ่งเอ้ยหายแฮะ
นี่มันเกี่ยวอะไรกันเออไหนต้องถามคุณวิษณุมันเกี่ยว
มัน มันมันต้องเกี่ยวอยู่แล้วครับเพราะว่าระบบการหมุนเวียนเลือดถ้าเลือดหมุนเวียนไม่ดีเนี่ยเลือดลมหมุนเวียนไม่ดีนะครับการป่วยก็จะตามมาความหนืดของเลือดไม่ว่าจะจากไขมันคอเลสเตอรอลน้ำตาลในเลือดจะตามมาเพราะนั้นการออกกำลังกายเป็นยาที่พิเศษที่สุดนะครับก็จะย้ำเหมือนที่ผมย้ำทุกครั้งนะครับว่าตามคอนเซ็ปต์ของผมเนี่ยอยากให้ทานอาหารเป็นยา
อ่า อืม อืม อาหารเป็นยา
ไม่ได้อยากให้ทานยาเป็นอาหารเพราะนั้นถ้าการที่เราเลือกอาหารทานที่ดีถูกต้องแล้วเนี่ยร่างกายจะแข็งแรงตามมาด้วยครับ
ใช่ใช่ อืมเพราะฉะนั้นดูแลเรื่องอาหารก่อนแต่ถ้าดูแลเรื่องอาหารจริงๆแล้วมันไม่ไหวก็ค่อยมาดูเรื่องเรื่องยา
ครับ ครับ
ครับ
เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตทำไมถึงต้องมาใช้ตัวนี้อะไรยังไง
คือผมเนี่ยปกติแล้วอะมันไม่ถึงขนาดที่แบบขัดแบบโอ๊ยโอ๊ยอะไรอะนะครับ
เออเออ
ถนนว่างๆโล่งๆดีขี่จักรยานลูกเมียไม่น่าจะว่ามาก ปรากฏว่า อันนี้เพิ่งเพิ่งเฉลยในรายการนี้เลยนะครับ
ในรายการนี้เลยครับครับ
นี่ไง
คุณลูกคุณแม่ก็ไม่ต้องตำหนิกันนะครับ
เออเออเออ
ปั่นไปครับ ไปล้ม
อืม
ล้มแบบล้มนึกว่าตัวเองแบบเฮ้ยฉันอะไรอะไรหักเปล่าวะ
อืม
ดูเออไม่มีเลือดเออค่อยชั่วหน่อยลุกขึ้นมาก็แบบแค่โอยโอยหน่อยถือว่าโชคดีแต่ว่า ต้องกระเพก
อืม
ไม่ไปหนึ่งอาทิตย์ จนภรรยาถามว่าพ่อไม่ไปขี่จักรยานเหรออ๋อแดดมันร้อนเหลือเกินช่วงนี้พ่อไม่ไหวอะ
เออเออ แต่จริงๆแล้วมันต้องช่วย
แล้วหลังจากนั้นมาพี่ต่อยมันจะเนี่ย
อืม
มันเดินแล้วมันมันมีความกลิกกลิกอะเรียก
ครับ
อ่ากลิกกลิกนิดนึง
มันเป็นยังไงครับ
ครับจุดสังเกตโดยทั่วไปนะครับถ้าการลุกนั่งเนี่ยแล้วข้อเข่าเริ่มมีปัญหาเริ่มมีเสียงนะครับรู้สึกว่าข้อติดบิดผิดรูปปวดร้อนบวมแดงนะครับ
อืม โอ้โหดี
มันเป็นการเจ็บปวดจากภายในซึ่งถ้าเราไม่ดูแลรักษาไม่ดูแลร่างกายเนี่ยนะครับมันจะอักเสบเรื้อรัง
อืม
ครับ
นะครับแล้วมันจะปวดยาวไปเลยแล้วข้อเข่าเนี่ยพอเสื่อมไปแล้วเนี่ยมันจะเสื่อมยาวนะครับที่ตลกก็คือปกติคนเวลาปวดเข่าซ้ายจะไปทิ้งน้ำหนักเข่าขวา
อ๋อใช่
มันก็จะปวดเข่าขวาตามสุดท้ายปวดทั้งสองข้าง
เออ เออ
นะครับส่วนใหญ่พฤติกรรมจะเป็นงี้นอกจากการออกกำลังกายการมี activity สนุกสนุกเหมือนคุณอาแล้วเนี่ยอีกกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นการนั่งพับเพียบนานๆการนั่งซักผ้าท่าเดิมการหิ้วถุงแกงการขับมอเตอร์ไซค์นะครับมันจะทำให้มีความเสี่ยงของการเป็นโรคปวดข้อปวดเข่าเข่าอักเสบเข่าเสื่อมนะครับถ้ามีการอักเสบด้วยอย่างเช่นการทานอาหารไม่เหมาะสม
ครับ
ก็จะเกิดเป็นโรครูมาติกรูมาตอยด์ได้นะครับซึ่งเนี่ยเป็นปัญหาส่วนใหญ่ของคนไทยนะครับ
ตอนนี้นะพี่ต๋อยผมได้กินน้ำมันงาดำรำข้าวสกัดเย็นของสุภาพโอสถ
มันกินแล้วไม่เป็นไงถามจริง
ไอ้ที่เจ็บปวดเนี่ย มันเริ่มดีขึ้นไอ้ที่เข่ามันกึกกักกึกกักเนี่ย รู้สึกมันมันไม่ไม่มีอาการแล้วครับ
เหรอกินนานไหม
คือ ผมกินมานี่ สามสี่เดือนแล้วนะฮะ
สามสี่เดือนมันเกี่ยวกันไหมป๋อมันเป็นไงอธิบายดิ
ครับตัวงาดำรำข้าวอัตราส่วนห้าต่อหนึ่งของสวาโอสถนะครับมันช่วยต้านการอักเสบแล้วก็ลดการปวดได้
อ๋อ
ผมมีงานวิจัยว่ามันสามารถทำงานได้ใกล้เคียงยาแก้ปวดเลยนะครับอันนี้ให้มหาวิทยาลัยช่วยทำ ครับผมเพราะนั้นทานแล้วมันจะช่วย
อ๋อ
support ได้นะครับแล้วก็ที่บอกว่าเจ็บข้างซ้ายไปลงน้ำหนักข้างขวาเนี่ยมันจะดีขึ้น
อืม
นะครับแล้วภาพรวมเนี่ยระบบการหมุนเวียนเลือดระบบการปรับสมดุลเนี่ยมันจะดีอย่างที่เคยบอกอาไงครับข้าวกล้อง งาดำธัญพืชการทานผักการทานให้ครบห้าหมู่ยังไงก็เป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็ให้อาหารเสริมเนี่ยช่วยด้วยนะครับครับ
อืม มันมีอันหนึ่งนะขออยากจะพูดทั้งคุณยังอาจจะไม่เกี่ยวแต่ทั้งสองท่านเนี่ยอยากจะพูดจริงๆแต่คุณยังไม่ถึงวัย
โอเค
บางคนเวลาที่อยู่ในครอบครัวกันสิ่งสำคัญรู้ป่ะที่เวลาผมได้ยินตลอดมโนหรือเปล่า
ครับ
อ่า
เวลาคนแก่ๆฟังดีๆนิดนะท่านผู้ชม
คิดไปเอง
เวลาเขาเจ็บเขาป่วยเขาเป็นอะไรอย่าไปเที่ยวถามเขาว่าคิดไปเองมโนหรือเปล่า
อืมอืม
ให้ช่วยดูเขาหน่อยถูกไหมหมอ
ครับ
ใช่
บางทีเขาเป็นจริงๆนะเป็นวันนี้พรุ่งนี้มัน
แล้วใครมันอยาก
ครับ
หายอ่ะ
ใครมันอยากจะเจ็บเนาะ
แล้วมันเป็นอีกอ่ะ
ครับ
มันเป็นนะ
อยากอยากอยากไฟฝากฝากไว้ทางบ้านอีก
ใช่
เออ
อย่างหนึ่งนะครับ คือผู้ใหญ่เนี่ยกว่าเขาจะเอ่ยปากออกมาเนี่ยครับแปลว่าเขาเขาเกินที่เขาจะเยียวยาตัวเองแล้วนะครับ
เออ
แล้วร่างกายเราเองเหมือนกันเนี่ยบางทีอาการเล็กๆน้อยๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการนอนไม่หลับ การรู้สึกปวดรู้สึกแปลกๆแป๊บๆอย่างเงี้ยร่างกายเรามันฟ้องอยู่ตลอดเวลา
ถูก
แต่เราเองเนี่ยเป็นคนที่ละเลยมันนะครับ
เชื่อที่มันฟ้อง
ครับ
หนึ่งเชื่อที่มันฟ้องสองเมื่อมันฟ้องเขาแล้วช่วยเชื่อที่เขาพูดด้วย
ครับ
อืม
ช่วยดูแลเขาต่อเป็นลูกๆมันพูดว่าไงรู้ไหมพอว่าเออไม่จบก็อย่างเงี้ยพ่อผมแก่ก็อย่างเงี้ยเฮ้ยไม่ได้แล้วเทียบโอ้โหแกงส้มเนี่ยมันโอ้ถูกไหม
ไม่ได้ <laughs> ถูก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 
จริงๆมันเป็นงั้นมันเป็นอย่างนั้นจริงวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสามท่านมากเลยที่มาร่วมรายการกับผมผมได้รับประโยชน์แล้วก็คิดว่าท่านผู้ชมได้รับประโยชน์ด้วยประโยชน์อย่างแรกที่ผมได้รับคือสองคนนี้ครอบครัวมีสุขไหม
ครับ
เป็นนะจิตใจนะสุดยอดจิตใจดีแล้วร่างกายต้องดูแลด้วย
ครับ
ใช่ครับสำคัญมาก
ใครจะมาดูแทนใครจะมาดูแทนเราก็ต้องดูแลเองนะครับขอบคุณจริงๆขอบคุณทั้งสามท่านเลยนะครับวันนี้มานั่งอยู่ตรงนี้ขอบคุณคุณพิษณุท่านผู้อำนวยการผมชอบเรียกมากเพราะเพิ่งเป็นเมื่อวานนะฮะผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาการแพทย์แผนไทยสุภาพโอสถขอบคุณคุณสุรศักดิ์อันนี้ดีใจกันส่วนตัว
สำคัญมาก ครับผม
ชื่นชมในตัวเธออันนี้ไม่เรียกว่าขอบคุณเรียกว่าชื่นชมในตัวเธอแกงส้มขอบคุณทั้งสามท่านครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับอาขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
และรูปรูปนี้คือรูปที่รายการ Today Show ขอมอบให้กับคุณแกงส้มนะครับคุณธนทัตและคุณสุรศักดิ์คุณพ่อครับและขอมอบให้กับคุณพิษณุแดงประเสริฐท่านผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาการแพทย์แผนไทยสุภาพโอสถขอบคุณมากที่มาร่วมรายการกับเราขอบคุณจริงๆครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ และผมก็มีน้ำมันงาดำรำข้าวสกัดเย็นของสุภาพโอสถเซตนี้มอบให้พี่ต๋อยเลยครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
สำหรับแฟนๆ Today Show นะครับน้ำมันงาดำรำข้าวสกัดเย็นหนึ่งกระปุกนะครับมีสามสิบซอฟเจลซื้อวันนี้เจ็ดกระปุกจ่ายเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเฉพาะแฟนๆ Today Show นะครับซื้อน้ำมันงาดำรำข้าวสกัดเย็นสองเซตนะครับจ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาทรับออกต้าสมาร์ทหมอนนอนสบายนะครับนวัตกรรมใหม่จากต่างประเทศนะครับหนึ่งใบฟรีปกติแล้วราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทรับไปฟรีๆเลยนะครับสนใจโทร ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ เจ็ด แปด แปด หรือแอดไลน์ที่ แอท ที วี ดี เอส จัดส่งฟรีทั่วประเทศเลยครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็ดีใจมากที่มาร่วมรายการกันความสุขในครอบครัวที่ปอพูดคราวที่แล้วความสุขทางด้านจิตใจสำคัญมาก
ครับ
แล้ววันนี้ก็โชว์ให้เห็นความสุขทางด้านจิตใจของแกงส้มมันดีขนาดนี้แกงส้มมันมีแฟนกี่คนแล้วครับตอนนี้
โอ้ยมีคนเดียวก็พอแล้วครับ ครับผม
สุขภาพจิตจะยังดีอยู่ถูกไหมครับ
ครับถ้ามีหลายคนอาจจะไม่ดีครับ
ไม่ดีครับ สุขภาพจิตดี สุขภาพกายดี เราต้องดูแลถูกไหม
ครับ
ทั้งสองอย่างใครจะมาช่วยเราดูแลได้ เราต้องดูแลครับ สุขภาพจิตก็ต้องดูแล สุขภาพกายก็ต้องดูแล และนี่คือการดูแลที่เขาเอามาฝากกับท่านผู้ชม เวลาวันนี้หมดลงไปแล้วนะครับ จะเป็นจะต้องลากันไปก่อน ในสัปดาห์หน้ามาพบกันใหม่ วันนี้คุณป๋อนะครับ หมอป๋อของผมคุณสุรศักดิ์และคุณแกงส้ม ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้ สวัสดีครับ
ครับ